Hi everyone!
ตึง โอ้เป็นหมอกอีกแล้ว วันนี้เล่นกับพี่โยโย่นะคะ <laughs> แต่งตัวซะเต็มยศใช่
ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นหมอกอีกแล้ว
ไหนดีไปนี่มั่งไหมไม่เคยไปตรงนี้เลย
ผักขม ได้ค่ะ
ทำไมต้องไปด่าเขาอ่ะเออทำไมไปด่าเขาทำไมวะ
<laughs> บนเครื่อง
นิสัยไม่ดี
เออแล้วไปด่าไม่ได้
ใช่ใช่นิสัยไม่ดีใช่
ไม่มีมารยาท
ใช่ไม่มีมารยาท
เออ
แล้วมึงก็จะเล่นมาทำไมกันเนี่ย
ดอก อะไรอะคะ ดอก
เออ เออเอาอีก ตามอีก
โอ้บ่ายสาม
ไอ้วันนี้มันเกิดคุณแอนนี่ว่าแนน
หืม
Happy birthday to you to you
ไม่ชินเลย เขาถึงก่อนด้วย
ใช่มีรถนะมีรถนะ
เราไปขวาไหม
เอารถดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอารถ
อืม
เอารถแล้วก็ออกไปดิ
ทำไมมีคนคิดเหมือนเราแฮะ
ไปคุณแอนเหงาหน่อยอย่าไปหาเรื่องใครเขาเด้อ
<laughs> คนอื่นเขายิงกันตุ้มตามตุ้มตามแล้วปะสิ ดีนะเธอเจอตี้เธอเจอเรานะถ้าเธอเจอตี้อื่นนี้อือหือหูฟังไหม เจอเจอเจอ ยังไม่จอดอีกเหรอโอ้โห
อืม น้ำมันจะหมดมึงโดนไปสิเดี๋ยวมึงโดนแน่
<laughs>
ไปให้ไกลสายตาเลยมึงโดนแน่
มาสีชื่ออะไรเอ่ยอ้าวถ้าพบเห็นรายชื่อนี้ก็ระวังไว้นะคะ <laughs> เจเจเจโอ้สโมก7ลูกเก็บแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อืมคนเดียวอ่ะตามคนเดียวเลยเมืองนั้นน่ะ
สบายเลย
เอาคูณสี่มาเพื่อด้วย
เจเจเจ มี M4 นะจ๊ะตรงนี้ <laughs> มี M4 นะจ๊ะเราจะค่อนข้างเหงาๆหน่อยนะคะอยู่คนเดียว
อย่าตุยเด้อ
<laughs> ฟาร์มเหนื่อยเลย <laughs> เราก็หลงเข้ามาในบ้านเดิมนะเพราะฟาร์มแล้วก็ปิดประตูคุณพระ
เบอร์สามนายจะอยู่กับคนแบบนั้นจริงๆเหรอ เราพาไปเอารถไหมเราพาไปหารถไหมข้างนอก
こんにちはさよならเฮ้อ
ไปเลย
อ้าววงมาแล้วเหรอโอ้โหยังฟาร์มไม่หมดเลย
โอ้โหพอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง
เอา smoke ทิ้งก่อนชึบแล้วก็เก็บระเบิด เก็บระเบิด มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห11 บาท
ช่วยด้วย ฉันถูกล้อม
ขออนุญาตปิดไมค์เบอร์ซีแป๊บ นี่เป็นการทำการลงโทษเล็กน้อย เอาทิ้งเฮ็ดอย่างในปืนนี่ ยิงบอทได้ตัวหนึ่งก็สบายใจละ
<laughs> ไม่ออกมาอีกเหรอไปเร็วไปเร็ว
เออ มันยังไม่เจอสโคปเลยอะ
โอ้โห
นี่อันนี้
เดี๋ยวผมจะตายก่อน <laughs> ผมจะตายก่อน
เดี๋ยวหารถก่อนหารถก่อนหารถก่อนนี่คือยังวิ่งอยู่ในบ้านอยู่เลยนะ เออ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยคุณพระไม่ได้ดูวงเอาแล้วเอาแล้ว คุณพระอย่าบอกนะว่า อ๋ออยู่ท้ายซอยโอ้โหวิ่งกลับไปอีกแม่เจ้า <laughs> เนื่องด้วยวันนี้เป็น วันเกิด จริงๆก็อยากนอนอยู่บ้าน
Happy Birthday คุณแอนสัก1,000 UC ไว้
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะแค่มาเล่นด้วยก็ดีละไม่มีเพื่อนละ <laughs> ไม่มีใครคบไม่มีเพื่อน
ไม่มีใครคบเฉย ไม่คบเขาอะดิ
<laughs> ถึงโดยสวัสดิการฮึบ ตึง ปั๊มยา
เอาเกิดอะไรขึ้นเพื่อนเบอร์สาม
เบอร์สามขับรถชนเบอร์สี่
เฮ้ย
<laughs> ใช่หรือเปล่า
ต้องไปชุบไม่ต้องไปชุบไม่ต้องไปชุบ
<laughs>
ไปดีกว่า
เบอร์สี่ถือว่าโชคดีนะเจอตี้นี้ถ้าเจอตี้อื่นนะโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนมาคน
ไม่มีสโคปอะ
เบอร์สามอะไรนะเอาอีกทีซิเบอร์สาม เราจะไปแล้วนะ โอเค
มีแค่คูณสอง
อะไรฟาร์มทั่วเมือง
ยังไม่ครบเลย
ฟาร์มทั่วเมืองไม่ได้ของเลย
ฟาร์มไม่หมดทุกหลังเลย
มีเจ้าที่อุ้ย
เพื่อนยิง
ใจ
โอ้โหกระโดดแค่นี้ก็เจ็บ ดูกลัวเขาไม่รู้ว่าวันนี้มันเกิดอันนี้ไม่ได้ตั้งใจใส่มานะคะทุกคน ทำไมถึงมีก็ไม่รู้ เค้ก หรือว่าเขาให้ PUBG ให้วันเกิดเหรอเกี่ยวไหมไม่รู้เหมือนกันนะ ตึง อุ้ยเราซื้อสโคปได้แล้วเนี่ย
แต่อันตรายอยู่นะไปร้านไหนดีร้านเจ๊นงหรือร้านเจ๊นาดีร้านอะไรดี
ร้านค้า เอาร้านเจนาดีกว่า
ออกมาเนาะ
<laughs> แล้วเราอยู่ไหนอะ
อุ้ยไม่ไปเบอร์ซี่ไม่ไปกับเบอร์ซี่หรอก เบอร์สาม พาไปเอารถหน่อย ไอ้ยผมไป ไม่เอาด้วยเดี๋ยวผมไปเอารถมารับนะ
เบอร์สามบอก
เออเบอร์สามไปกับมา
ฉันเสียสละก็ได้
ขอบคุณมาก
<laughs>
สาม
ありがとう。
มาด้วยกันไปเนี่ยเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยแปลกๆกับเราอะ
เอ้ยเพื่อนกันปะเนี่ยเอ้ย
ฉันขอโทษจริง เออน่าจะมาด้วยกันนะเนี่ย
หรือเราเอารถอีกคันหนึ่งแทนรถอีกคันไหมเพื่อพลาด
มีพิรุษนะเบอร์สามมีพิรุษนะ เบอร์สามแบบว่าไม่ทิ้งเบอร์สี่อ่ะนี่มาด้วยกันชัวร์
อืมพวกกันนี่ว่า
เอออุ้ยแล้วเราจะข้ามยังไงอ่ะไปเรือไหมไปเรือแล้วเข้าข้างหลัง
อ่ะไปหาเรือกัน
ไปด้วย <laughs> โอ้เอาอุ้ยมีรถมา
Watch out!
โดนครับ เดี๋ยวนี้ เออ วิ
Help!
ภาษาแป๊บนึงนะ มีรถมาขวา
Help!
โอ้โหทำไมไม่ปิดสโคปคุณพระ เบอร์สี่เราจะไม่เล่นกับเธอแล้วเราอย่าเจอกันเลย <laughs> อีกสักตาหนึ่งขอให้ไม่เป็นหมอก
อ๋อ
โอ้โห <laughs> ขอให้ไม่เป็นหมอกนะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็แอนก็จะเข้ามาทำคลิปนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วเนาะแล้วก็ ทำแต่งานนะคะรอบนี้ก็จะมาทำคลิปก็อาจจะ ไม่ได้ยิงใครนะคะก็มาแบบ ให้หายคิดถึงกันนะคะอะไรเนี่ยอย่างนี้ <laughs> โอเค อีกตาหนึ่งนะกับพี่โยโย่นะ ชื่อหัวเครื่องน่ากลัวจัง
เป็นสภาพไหนวะมันแต่งได้ด้วยเหรอ
<laughs> ข้างล่างนี้อะไรเนี่ย
นี่ผมเจออะไร
เห็นปะ
Marked a location.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Watch out!
โอ้ยคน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 นะตีหนึ่งเลยไป
แล้วคน ข้างบนหรือเปล่า
คน ไปเบอร์สาม เขาน่าจะไปที่เดียวกับเราอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อือฮะ เหมือนกันเลยสำเนียงการพูดน้ำเสียง
ทำไมต้องดูอ่ะ ทำไมต้องดูด้วย
เหมือนกันเลยอุ้ยมีรถมา
อาเตะนี่ชื่อตัวละครหรือว่า
เป็นชื่อนักแสดง
อ้าวแล้วชื่อเรื่องมันชื่ออะไร
ไม่รู้เขาเล่นหลายเรื่อง <laughs> เขาพิมพ์ไปว่าอติละครสั้นอะไรอย่างเงี้ย ละครคุณธรรมอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนกันเลยสำเนียงการพูดน้ำเสียงเว้นวรรคเหมือนกันเป๊ะ
ไม่ได้ปืนดีๆเลยจ้า
ทำไมเพื่อนเงียบเลยอ่ะ
ไอ้พวกนั้นไปคอนนะมั้ง ที่ไหนได้โอ้โหตัวเพียบเลยเพื่อนไม่ยอมบอก
Marked a location.
จ้าบ้านใครบ้านมันจ้า
เพื่อนเราเป็นจอห์นวิกนะ เรารอดละ เรียบร้อย
อืม พร้อมรบแหละ
พร้อมรบ
พร้อมรบโอ๊ยทำไมลิ้นผมกระดกลิ้นไม่ได้นานนะ ลิ้นแข็งอ่ะ ไอตอนสมัยเรียนประถมอะคือผมพูดรอเรือได้ชัดมากเลยนะ
<laughs>
กระดกลิ้นได้เร็วกว่าเพื่อนอะ แต่ทำไมตอนนี้มัน พูดรอเรือไม่ได้
เบอร์สามเบอร์สี่อย่าหัวเราะคนเดียวดิ <laughs>
Okay.
เพื่อนโอเคด้วย
เรามากับจอห์นวิก
อุ้ยมีกล้องตรงนี้ระวังนะ
มีเรือปะ เบอร์สี่เร็ว จอห์นวิก
นู่นไงมันมีคนยิง flare บนนั้นเห รอ
Watch out! Marked a location.
น่าจะลงครั้งแรกแล้วมั้ง
ไปอยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า เอาคืนกันหมดแล้ว <laughs> โอ้ก็นั่งเงียบเลย
Marked a location.
แอร์ดรอปตก
ขึ้นกันหมดแล้วเหรอ
ซ้ายซ้ายมือวงเหรอ
ให้สะกิดเรือเราเราโดดเลยนะ
วิคนว่ายน้ำ
แค่ใส่กระสุนเม็ดเดียว
Marked a location.
ตุย เนี่ยเราก็จะตุยตรงนี้แหละ
มีเรือเกยตื้นเห็นป่ะ
Okay.
มีเรือเกยตื้น
ใช่ใช่ใช่จะขึ้นข้างหลังนะ
เอาไงเราแคมป์ไหมแคมป์หรือไปหารถ ไงเพื่อนต่ออีกหน่อยไหมเบอร์สาม
Okay. Defend the mark. Enemies ahead.
รถวิ่งออกซ้ายไป
Watch out.
แนนอย่าอยู่ที่โล่งนะมีรถวิ่งแถว เอาสักชุดหนึ่งวะ มันยิงผม
Watch out.
ไหนแล้ววะ
Help! Watch out!
เดี๋ยวเพื่อนแขกมาเยือนแล้ว
Marked a
ขึ้นไป
เพื่อน
location.
เล่นข้างบน ไปเล่นข้างบนดีกว่า
มาแล้วมันมาสองตัวแล้วมันมาสองตัวแล้ว มาสองข้างเลยฉีกขวาข้างนึงฉีกซ้ายข้างนึง ไม่น่ารอดฮะจังหวะนี้จังหวะนี้อยู่บนนี้ฮะบนนี้
Help!
ยิงลมคมที่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น็อกระเบิดคุณแอนหาที่หลบนะ
น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งนี่นี่มันอยู่หน้านี่นะ
Watch out! Watch out!
เออมันมีข้างมาอีกอันนี้มัมมี่มัมมี่มัมมี่
Watch out!
นี่มัมมี่
Marked a location.
เออแล้วก็รถตำรวจอยู่ข้างบน
โล่งเกิน
Watch out!
นะ
Marked a location.
ตัวข้างบน น่ะ
Watch out! Thank you. Marked a location.
มาแล้วมัมมี่มานี่แล้วมัมมี่มาแล้วมัมมี่มาแล้วมัมมี่มาแล้ว
Marked a location. Watch out! Marked a location.
เพื่อนมันน็อกอยู่นี่ตัวนึงเพื่อนมันชุบขึ้นมาแล้วว่า โล่งจัดเลย
Marked a location.
อยู่ในนอกนะคุณแอน นะ
Marked a location. Marked a location.
ปาระเบิดแม่นด้วยนะ ออกขวาตัวหนึ่ง
Help! I need a weapon.
เรียบร้อย ดูงี้ไปอยู่บนบ้านดีกว่า ไปแล้วคืนนี้ก็ไม่มาดิคุณแอน ฮัลโหล